กินลงไป เราปันเดน อันนี้ใส่ เขาไม่ชอบน้ำเขาไม่ชอบน้ำ เขาค่อนข้างเกิดง่ายค่ะเกิดง่าย บ่สั่นละเกิดแต่พืชแต่พืชละโอ้แย่เลย ประเทศไทย มีเต็มไปด้วยอันนี้ก็จะ วันนี้ก็จะมาขยายโดยใช้ อันแหนแดงค่ะตามพื้นบ้านนี่แหละค่ะบ่เฮ็ด คือร้านค้าเขาก็จะโรยนั่นโรยนี่จะพยายามปรับ ให้เต็มถาดเนี่ย เต็มถาด ก็สวยค่ะสวยดี ตอนนี้ถาดนี้จะเต็มแล้วอันนี้ ถ้าดินมีน้ำไม่เยอะอะตายได้ค่ะ วันนี้ก็จะมาขยายโดยใช้ อันแหนแดงค่ะตามพื้นบ้านนี่แหละค่ะบ่เฮ็ด คือร้านค้าเขาก็จะโรยนั่นโรยนี่แต่ ถ้าดินมีน้ำไม่เยอะอะตายได้ค่ะ รากเขาจะเป็น ตื้นๆ สักหน่อย คือ ซื้อมาเราต้อง พยายามบ่ให้เขาแตก ขยายไปทางอื่นค่ะถ้าจะนั่นก็ต้องควบคุม เนาะค่ะ3 นาทีแล้ว แหนแดงน้ำเลยค่ะ เนี่ย ใช้แหนแดงเป็นตัวช่วยเลยบัดนี้ ให้เขาได้ อันนี้เลยพยายามปรับ ให้เต็มถาดเนี่ย เต็มถาด ก็สวยค่ะสวยดี ตอนนี้ถาดนี้จะเต็มแล้วอันนี้โอ้โรยค่ะเพราะว่า ให้เขาอยู่ได้ไป เขาอยู่ได้ด้วย ธรรมชาตินี่แหละนี่แหนแดงโรยลงไป เป็นปุ๋ยดีไปยังค่ะนี่ ถ้าดินมีน้ำไม่เยอะอะตายได้ค่ะ แต่เขาเป็นพืชที่รากไม่ยาวไอ้แคคตัสนี่อวบน้ำเลยนี่น้ำไหลนี่จะตายแล้วนี่ ถ้าน้ำเยอะน้ำเกินก็จะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย น้ำเยอะน้ำเกินก็ โรยค่ะเพราะว่า ให้เขาอยู่ได้ไป เขาอยู่ได้ด้วย ธรรมชาตินี่แหละนี่แหนแดงโรยลงไป เป็นปุ๋ยดีไปยังค่ะนี่ บ่สั่นละเกิดแต่พืชแต่พืชละโอ้แย่เลย ประเทศไทย มีเต็มไปด้วยอันนี้ก็จะ คือ ซื้อมาเราต้อง พยายามบ่ให้เขาแตก ขยายไปทางอื่นค่ะถ้าจะนั่นก็ต้องควบคุม เขาต้อง อันนี้ง่ายๆนะคะ ล้างบริเวณนี้จะเป็นที่วางกระถางเก็บตัดเลยโรยค่ะเพราะว่า ให้เขาอยู่ได้ไป เขาอยู่ได้ด้วย ธรรมชาตินี่แหละนี่แหนแดงโรยลงไป เป็นปุ๋ยดีไปยังค่ะนี่ เขาไม่ชอบน้ำเขาไม่ชอบน้ำ เขาต้อง อันนี้ง่ายๆนะคะ ล้างบริเวณนี้จะเป็นที่วางกระถางเก็บตัดด้วยวันนี้ก็จะมาขยายโดยใช้ อันแหนแดงค่ะตามพื้นบ้านนี่แหละค่ะบ่เฮ็ด คือร้านค้าเขาก็จะโรยนั่นโรยนี่แต่ บ่สั่นละเกิดแต่พืชแต่พืชละโอ้แย่เลย ประเทศไทย เต็มไปด้วยอันนี้ก็จะ รากเขาจะเป็น ตื้นๆ สักหน่อย เขาต้อง อันนี้ง่ายๆนะคะ ล้างบริเวณนี้จะเป็นที่วางกระถางเก็บตัดด้วยเป็น แต่เขาเป็นพืชที่รากไม่ยาวไอ้แคคตัสนี่ก็โรยค่ะเพราะว่า ให้เขาอยู่ได้ไป เขาอยู่ได้ด้วย ธรรมชาตินี่แหละนี่แหนแดงโรยลงไป เป็นปุ๋ยดีไปยังค่ะนี่โอ้ ก็ต้องอยู่ให้ได้เพราะประเทศไทยเป็นแบบนี้ หน้าฝนก็ฝนมาหลาย เขาจะเป็นพืชไม่ชอบน้ำเลย แต่ว่ามันฝนตกค่ะช่วงนี้จำเป็นนะเนาะ จำเป็นอยู่นะจ้าคุณหนู เนาะค่ะ3 นาทีแล้ว ไลฟ์สดไม่ได้ก็จะมาอัดวิดีโอ อัน ขยายพันธุ์แคคตัสค่ะ แหนแดงน้ำเลยค่ะ เนี่ย ใช้แหนแดงเป็น ตัวช่วยเลยบัดนี้ ให้เขาได้ อันนี้เลยโรยค่ะเพราะว่า ให้เขาอยู่ได้ไป เขาอยู่ได้ด้วย ธรรมชาตินี่แหละนี่แหนแดงโรยลงไป เป็นปุ๋ยดีไปยังค่ะนี่ อันนี้ใส่ อันนี้ใส่ ง่ายๆค่ะ <laughs> มันเป็นไม้หินอ่อนเก่า แต่เขาไม่ชอบน้ำแต่ชอบแดด เขาต้อง อันนี้ง่ายๆนะคะ ล้างบริเวณนี้ บริเวณนี้จะเป็นที่วางกระถางเก็บตัดเลย กินลงไป เราปันเดน เขาต้อง อันนี้ง่ายๆนะคะ ล้างบริเวณนี้ บริเวณนี้จะเป็นที่วางกระถางเก็บตัดเลยแหนแดงน้ำเลยค่ะ เนี่ย ใช้แหนแดงเป็นตัวช่วยเลยแบบนี้ ให้เขาได้ อันนี้เลย เขาจะเป็นพืชที่ชอบน้ำเลย แต่ว่ามันฝนตกค่ะช่วงนี้จำเป็นนะเนาะ จำเป็นอยู่นะจ้าคุณหนู เนาะค่ะ3 นาทีแล้ว ถ้าดินมีน้ำไม่เยอะอะตายได้ค่ะ เนาะค่ะ3 นาทีแล้ว ซื้อมาเราต้อง พยายามบ่ให้เขาแตก ขยายไปทางอื่นค่ะถ้าจะนั่นก็ต้องควบคุม กินลงไป เราปันเดน เขาจะเป็นพืชที่ชอบน้ำเลย แต่ว่ามันฝนตกค่ะช่วงนี้จำเป็นนะเนาะ จำเป็นอยู่นะจ้าคุณหนู บ่สั่นละเกิดแต่พืชแต่พืชละโอ้แย่เลย ประเทศไทย เต็มไปด้วยอันนี้ก็จะ อันนี้ใส่ ง่ายๆค่ะ <laughs> มันเป็นไม้หินอ่อนเก่า แต่เขาไม่ชอบน้ำแต่ชอบแดด บ่สั่นละเกิดแต่พืชแต่พืชละโอ้แย่เลย ประเทศไทย เต็มไปด้วยอันนี้ก็จะ เนาะค่ะ3 นาทีแล้ว เราต้อง อันนี้ง่ายๆนะคะ ล้างบริเวณนี้ บริเวณนี้จะเป็นที่วางกระถางเก็บตัดเลยแหนแดงน้ำเลยค่ะ เนี่ย ใช้แหนแดงเป็นตัวช่วยเลยแบบนี้ ให้เขาได้ อันนี้เลย ถ้าดินมีน้ำไม่เยอะอะตายได้ค่ะ แบบน้ำเลยนี่น้ำไหลนี่จะตายแล้วนี่ ถ้าน้ำเยอะน้ำเกินก็จะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย น้ำเยอะน้ำเกินก็ ไปใกล้ๆเนาะจะได้ยื่นมือมาปิดได้ง่ายๆจ้ะนี่แหละ แคคตัสก็จะเป็นพืช ตระกูลกระบองเพชรนะคะแต่ว่า แหนแดงน้ำเลยค่ะ เนี่ย ใช้แหนแดงเป็นตัวช่วยเลยบัดนี้ ให้เขาได้ อันนี้เลยพยายามปรับ อันนี้เต็มถาดเนี่ย เต็มถาด ก็สวยค่ะสวยดี ตอนนี้ถาดนี้จะเต็มแล้วอันนี้ วันนี้ก็จะมาขยายโดยใช้ อันแหนแดงค่ะตามพื้นบ้านนี่แหละค่ะเพราะเห็ด คือร้านค้าเขาก็จะโรยนั่นโรยนี่ วันนี้ก็จะมาขยายโดยใช้ อันแหนแดงค่ะตามพื้นบ้านนี่แหละค่ะเพราะเห็ด คือร้านค้าเขาก็จะโรยนั่นโรยนี่ เขาค่อนข้างเกิดง่ายค่ะเกิดง่าย ไปใกล้ๆเนาะจะได้ยื่นมือมาปิดได้ง่ายๆจ้ะนี่แหละ แคคตัสก็จะเป็นพืช ตระกูลกระบองเพชรนะคะแต่ว่า